สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการแทรกรูปภาพ แทรกเสียงและก็วีดีโอนั่นเองนะคะ เรามาดูการแทรกรูปภาพกันก่อนนะคะ อันดับแรกทำอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือให้ไปแท็บ insert หรือว่าแทรกนะคะ ให้เราคลิกที่picture นะคะ หรือว่ารูปภาพนั่นเอง คลิกปุ๊บมันก็จะมี 2 ไฟล์นะคะ มี2คำสั่งนะคะ จะเป็นอันแรกจะเป็นคือมาจากไฟล์จากเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าจากออนไลน์นั่นเอง อันนี้ก็คือมาจากเครื่องนะคะ เนื่องจากว่าเราได้ดาวน์โหลดมานะคะ ให้เราเลือกโฟลเดอร์นะคะ โฟลเดอร์ก่อน โฟลเดอร์ปุ๊บ แล้วเราก็เลือกรูปภาพที่เราได้นำมานั่นเอง แล้วกด insert หรือว่าแทรกขึ้นมาได้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้คือเป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพหรือว่าแทรกรูปภาพนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือการแทรกรูปภาพจากเค้าโครงนะคะ จากเค้าโครง ก็คือ สมมติว่าถ้าเราเพิ่มเค้าโครงมานะคะมันจะมีกล่องข้อความแบบนี้ อันตัวกล่องอันนี้นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะมันจะมี 8 คำสั่งด้วยกัน อันนี้จะเป็นตารางแผนภูมิภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราลองดูตรง 2 อันนี้นะคะ มันจะเป็นรูปภาพจากไฟล์หรือว่ารูปภาพจากออนไลน์นะคะ เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มกดแทรกรูปภาพลงมาได้เลยอันเมื่อกี้ครูแทรกจากไฟล์คอมพิวเตอร์แล้วนะคะ อันนี้ครูจะลองเพิ่มจากออนไลน์นะคะ ให้เราลองคลิกตรงนี้ มันจะเป็นเหมือนรูปโลกนะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ให้เราสามารถเลือกชนิดของที่ชนิดอันนี้ได้เราที่เราอยากจะค้นหาแมวนะคะ แมวเราเลือกปุ๊บนะคะ เลือกได้แล้วเราก็กด insert หรือว่าแทรกลงมาได้เลย อันนี้ก็คือจะต้องรอมันดาวน์โหลดนิดนึงอันนี้ก็มันก็จะขึ้นมาแล้วรูปภาพตรงที่เราได้เพิ่มที่เป็นเค้าโครงขึ้นมานะคะ แบบนี้ และยังไงต่อก็คือเราสามารถปรับนะคะ ปรับย้ายรูปภาพได้เลยนะคะ หรือขยายใหญ่นะคะ ขยายยังไงก็คือให้เราดูตรงมุมนี้นะคะ มันจะมีจุดๆนะคะ เราเอาเมาส์มาวางไว้ แล้วมันจะขึ้นเป็นลูกศร เราสามารถกดนะคะ กดคลิกค้างไว้นะคะ แล้วเราก็กดขยายลดย่อได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็จัดย้ายวางแบบนี้ แบบนี้ได้เลยนะคะ และถ้าวิธีการลบก็คือเราสามารถกดที่delete หรือว่า backspace ที่บนแป้นพิมพ์ได้เลยนะคะ แบบนี้มันก็จะลบแล้วนั่นเอง อันนี้คือเป็นวิธีการลบการย้ายการขยายนะคะของ รูปภาพนั่นเอง ต่อมาเราลองมาดูการคัดลอกนะคะ การคัดลอกก็คือ อันนี้ก็คือจะเป็นการคัดลอกรูปภาพโดยการใช้คีย์ลัดบนแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ บนแป้นพิมพ์ ก็คือ Ctrl C นะคะ Ctrl C สมมติว่าครูต้องการที่จะคัดลอกรูปหมาCtrl C ปุ๊บนะคะ แล้วเอาไปไว้อีกงานหนึ่งเอาไปไว้อีกสไลด์หนึ่งนะคะ แล้วก็คลิกที่สไลด์หนึ่งอันนี้คือจะเป็นการวางรูปภาพยังไง ก็คือ Ctrl V คีย์ลัดคือ Ctrl V บนแป้นพิมพ์นั่นเอง Ctrl V เห็นไหมคะ รูปภาพก็จะมาแล้ว อันนี้คือเป็นการคัดลอกแล้วก็การวางรูปภาพนั่นเองนะคะ ต่อมาจะเป็นการแทรกเสียงนะคะ การแทรกเสียงในกรณีนี้จะต้องเป็นเสียงที่ เป็นไฟล์ที่เป็น MP3 เท่านั้นนะคะ เป็น MP3 เท่านั้น เราลองคลิกเข้ามานะคะ ไปที่เหมือนเดิมแท็บ insert นะคะ insert หรือว่าแทรก ให้เรามาดูคำสั่งนี้นะคะ อยู่ตรงทางขวามือเลย แล้วมันจะคำว่า audio หรือว่าเสียงนั่นเอง ให้เราคลิกปุ๊บ มันก็จะมี 2 อันด้วยกันคือ record audio ก็คือเป็นการบันทึกเสียงนั่นเอง ในการบันทึกเสียงนี้เราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ ในการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะคะ เราคลิกเข้าไปนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา มีอะไรบ้างก็คือ name ก็คือเราสามารถเปลี่ยนชื่อเสียงได้ เปลี่ยนชื่อว่าไฟล์นี้มันคือเป็นไฟล์เสียงอะไร แล้วจะมี 3 อันนะคะ ก็คืออันแรกก็คือเป็นการกดบันทึก การหยุดแล้ว การเล่นนะคะ เป็นการแสดงการเล่นนั่นเอง เมื่อเราได้ปุ๊บแล้วกดโอเคนะคะ แต่ในกรณีนี้ก็คือเหมือนมันน่าจะไม่ค่อย เหมือนการบันทึกเสียงในเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะคะ เราก็ ดาวน์โหลดมันดีกว่า ดาวน์โหลดมาจาก อินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็กดคลิกนะคะ คลิก มันจะมี อันนี้ครูได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ คลิกปุ๊บแล้วกดแทรกมันเลยนะคะ มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ มันจะเป็นขึ้น เป็นรูปนะคะ เราสามารถคลิกแล้วขยายได้เลยนะคะ แบบนี้เราสามารถลองกดดูนะคะ อันนี้คือจะเป็นเสียงการปรบมือนั่นเองนะคะ เมื่อเราคลิกมาปุ๊บ มันจะมีคำสั่งเพิ่มขึ้นมา มันเป็นแท็บการกำหนดรูปแบบ การกำหนดรูปแบบนะคะ การกำหนดรูปแบบ มีอะไรบ้าง Trim out เอ้ย Trim Audio นะคะ Trim Audio ก็คือเป็นการตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะคะ เราสามารถปรับแต่งตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราสามารถพิมพ์ตรงนี้เป็นตัวเลขได้เลยนะคะว่าเราอยากจะให้วิดีโอมันเริ่มตั้งแต่นาทีเท่าไหร่นะคะ หรือว่าจบที่นาทีละเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นการเล่นนะคะ การเล่น การกดเคลื่อนนะคะ เมื่อเราได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะคะ มันก็จะตัดเสียงให้เราได้เลยนะคะ มีอะไร แล้วก็มี fade in นะคะ fade in อันนี้คือเป็นการไล่ระดับนั่นเอง fade in ก็คือเหมือนเป็นการค่อยๆให้มันดังขึ้น fade out ก็คือเป็นการให้เสียงมันค่อยๆเบาลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ volume ก็คือเป็นการเป็นระดับเสียงก็คือมีอะไรเบา ปานกลาง สูง หรือว่าไม่มีเสียงเลยนั่นเองนะคะ start อันนี้คือเป็นการเริ่มของเสียงนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะ play อันนี้ก็คือเหมือนอยากให้มันแสดงทุกสไลด์เลย เหมือนอยากให้เสียงเนี้ยมันขึ้นทุกสไลด์เลยนะคะ ส่วนต่อมาก็คือจะเป็นการวนรอบจนกว่าจะสั่งหยุด เป็นการให้เสียงเนี้ยมันวนวนวนอยู่จนกว่าเราจะกดหยุดนั่นเอง ต่อมาจะเป็นซ่อนระหว่างการนำเสนองานการนำเสนอเมื่อเรากดนำเสนอนะคะ ไอเสียงเนี้ยมันก็จะซ่อนนั่นเอง ต่อมาคือจะเป็นการกรอกลับหลังจากเล่นแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นการอันนี้คือจะเป็นรูปแบบนะคะ เป็นรูปแบบการกำหนดว่าเราอยากให้เสียงมันเป็นแบบไหนนะคะ เวลาเราเอาไปนำเสนอนั่นเอง ต่อมาการแทรกวิดีโอนะคะ การแทรกวิดีโอเหมือนกันนะคะ ก็คือไปที่ insert แล้วไปที่ audio เอ้ยวิดีโอนะคะวิดีโอมันจะมีคำว่าวิดีโอเหมือนกันมันก็จะมีเหมือนกัน ว่าเรามาจากออนไลน์หรือว่าเอามาจากไฟล์นะคะในกรณีนี้เอามาจากไฟล์แล้วกันนะคะ เอามาจากไฟล์นะคะปุ๊บนะคะ เลือกวิดีโอที่เรานำมา แล้วก็กดอะไรคลิกวางได้เลยนะคะปุ๊บอ่ะลองคลิกดู เราสามารถปรับขนาดให้มันเต็มสไลด์เราก็เลยก็ได้นะคะ แล้วก็นำมาวางไว้แบบนี้ แล้วเราก็อะไรเหมือนกันเหมือนกับรูปภาพเลยนะคะ นี่ เต็มหน้าจอเต็มแผ่นงานของเราได้เลย แบบนี้เราก็สามารถกดเล่นได้เลยนะคะ แล้วมันก็จะมีอะไรมีรูปแบบการจัดรูปแบบเหมือนกันนะคะ เมื่อเราดับเบิลคลิกไปที่วิดีโอนะคะ มันจะมี 2คำสั่งคือ video format กับ playback ให้เราไปที่ playback นะคะ มันจะเป็นรูปแบบการกำหนดนะคะของวิดีโอ มันก็มีเหมือนกันการตัดต่อวิดีโอนะคะ มีอะไร มี fade in fade out การเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียง มี volume เหมือนกันเลยนะคะ มีต่างกันแค่ตรงนี้ อันนี้ก็คือสามารถเพิ่มแคปชั่นลงมาได้นะคะ โอเค สัปดาห์นี้นะคะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการแทรกรูปภาพเสียงนะคะ แล้วก็วีดีโอนั่นเอง สัปดาห์นี้นะคะ จะมีเป็นแบบทดสอบนั่นเองนะคะ ให้ทำใน Live Worksheet นะคะ ก็คืออย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่นะคะ ให้นักเรียนทำ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กด Live Finish สีฟ้า มันจะขึ้นแบบนี้มานะคะ ให้เรากด Check My Answer นั่นเองนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็อย่าลืมแคปรูปภาพแล้วก็ส่งครูในโน้ตกลุ่มนะคะ โอเคค่ะ สัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ